หมัวปูไข่เบ้งๆผัดผงกะหรี่ที่มันแตกต่างและเฉพาะทางมาก เตือนก่อนนะเมนูนี้นัวแต่เค็มแล้วมันโคตรอร่อยแบบเต็ม10ให้11เฉยเลยว่ะคุณ ร้านนี้เป็นร้านดังย่านจรัญที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆ ที่ลงหลายๆ คลิปไม่ใช่อะไรนะครับ วันที่ไปคือสั่งกินกัน 15 เมนูมั้ง และเมนูนี้เป็นหนึ่งในอันที่ผมโคตรชอบ อย่างแรกก็คือร้านนี้ใช้ปูตัวเบ้งๆแล้วเนื้อปูมันใหญ่กล้ามอย่างบึกเนื้ออย่างแน่นถัดมาลองตักส่วนที่เป็นไข่ แล้วลองกินเพียวๆแบบตามมีตามเกิด อื้อหือโคตรมันและนี่ก็ว่าอร่อยแล้วนะ แล้วมันพีคได้อีกระดับช้อนร่วงขุมทรัพย์พลังความนัวแต่เค็ม สีเหลืองๆอันนี้ที่เป็นของแข็งกึ่งเหลวคำนี้แหละคุณที่ทำให้มันโคตรเต็ม10ให้11อื้อหือตึ๊บเลยอะคุณรสการผัดผงกะหรี่ที่โคตรแตกต่าง เพราะมันตีมาทางกลิ่นกะหรี่อ่อนๆ แล้วมันแทงด้วยกลิ่นของไข่แดงเค็มคุณโคตรนัว แล้วยิ่งมากับไข่ปูพูนๆช้อน อื้อหือโคตรอภิมหาแห่งความนัว และร้านนี้คือร้านเหมยหมึกเป็นซาซิมิทีเด็ดย่านจรัญครับ อยู่ติดถนนเส้นพรานนกกาญจนาภิเษกกรุงเทพเต็ม10ให้